สวัสดีค่ะทุกคนนะคะมื้อนี้นะคะมาอัปเดต นี่ บักเขือยาวของเฮานะคะ จากที่มื้อนั้นนะคะ ที่จีบเฮ็ดคลิปไปเนาะจากสองอาทิตย์ที่แล้วบ่หรือสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ว่า ตัดต้นทิมนะคะ นี่ ตอนนี้เขาแตกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ แตกแล้วแล้วก็มีหน่วยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกออกหน่วยได้กินแล้วค่ะ ได้เก็บไปรอบนึงแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนเก็บนะคะ นี่นะคะ บักเขือยาวนะคะที่จีบตัด ต่อนะคะ ตัดต่อให้มันโป่งไม้นะนี่เนาะนี่ ตัดต่อค่ะทุกคนแล้วก็ให้มันโป่งไม้นี่ ตอนนี้มันโป่งไม้แล้วค่ะ แล้วก็ออกดอกออกหน่วยให้เก็บแล้วค่ะ หน่วยใหญ่หน่วย ใหญ่แบบคือจังเขาปลูกเริ่มแรกเลยค่ะ ทุกคนนี่ บ่ต้องขุดต้นให้ทิมให้เสียเวลาเลยค่ะ แค่ตัดต้น ทิมนะคะ ให้เหลือแต่ตอเนาะมันก็แตกให้เฮาแล้วค่ะ นี่งามหลายพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยอหย่างใดได้ค่ะ นี่บ่ได้ใส่ขี้งัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยอหย่างใดๆเลยนี่ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ งามสุดยอดเลยทุกคน ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า